ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับหลังจากห่างหายไปโดนเนาะครับเนาะพี่น้อง FC เก่านะครับคงสิจำได้เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับบ่าวลาวส่งมาให้ก่อนนะครับพี่น้อง FC รอบนี้ ขนาดเซียนนาดียังบ่ได้คำนวณฮอดเลขลาวพัฒนาอยู่พี่น้อง FC บ่าวลาวจากสปปลาวนะครับส่งเลขมาให้เด้อพี่น้อง FC ลาวพัฒนา ห่างหายไปโดนอีหลีพี่น้อง FC ประมาณ สองเดือนนะครับคงจะได้เนาะครับเนาะบ่าวลาว ครับเพิ่นก็ฝาก สวัสดีปีใหม่ ไทยลาวเนาะครับเนาะวันสงกรานต์นะครับเพิ่นฝาก <coughs> มาหาพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้เปิดตัว ในรอบสองเดือนนะครับบ่าวลาวจากสปปลาวมาอีกแล้วนะครับเด้อมาแจ้งเกิดอีกแล้วนะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบเก้านะครับ แปลกนะครับรอบนี้ของบ่าวลาวมานะครับ มาไม่เหมือนใครนะครับมาตัวเลขแบบน้อยๆคู่นะครับพี่น้อง FC มาแบบน้อยๆคู่นะครับ เอาพี่น้อง FC เข้ามาลุ้นมาชมไปนำกันนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาบ่าวลาวนะครับเนาะ ครับวันที่สิบเก้า เมษายนนะครับ สองห้าหก เจ็ดนะครับ ครับฟังเล่านะครับบ่าวลาวบอกว่าม่วนนะครับเด่นสงกรานต์ สนุกสนานปีนี้อากาศมันร้อนเลยสนุกเล่นน้ำเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็มาเล่นอยู่ฝั่งโขงคือกันนะครับพี่น้อง FC พี่น้องฝั่งลาวนะครับสงกรานต์ ลาวพัฒนานะครับ มาก่อนผู้ใดนะครับขนาดเซียนนาดียังบ่ได้คำนวณเลขเด้อพี่น้อง FC มาแล้วนะครับลาวพัฒนา พี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับบ่แม่นอาจารย์อเวียงจันทน์เด้ออันนี้ เพราะว่ามีสองท่านนะครับเนาะที่ส่งตัวเลขมาให้เซียนนาดี อาจารย์อเวียงจันทน์กับบ่าวลาวครับพี่น้อง FC จากสปปลาวนะครับ เลขวิ่งของบ่าวลาวนะครับพี่น้อง FC เก่งคือกันนะครับ <coughs> แต่ก็บ่ได้การันตีว่าที่เขาสิหลุดเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด ครับบนล่างวิ่งรูดนะครับพี่น้อง FC สามตัวเดียวนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสามครับพี่น้อง FC ชัดเจนมาเนาะนี่เพราะว่าเส้นอดี เขียนเลขอยู่ในห้องนะครับเพราะว่าออกทางนอกบ่ได้อากาศร้อนแห้งนะครับ ครับเขียนอยู่ในห้องนะครับแสงสว่างอาจจะบ่พอ ครับจับคู่นะครับ สามหนึ่งครับพี่น้อง FC สามหนึ่งนะครับ <coughs> ห้าสามนะครับพี่น้อง FC สามหนึ่งห้าสามนะครับ หกสามครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ <coughs> มีอยู่ทั้งเบิดหาคู่นะครับ <coughs> สองสอง แล้วก็สามสามครับพี่น้อง FC ครับมีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับ บ่าวลาวจากสปปลาวนะครับ ครับเพิ่นบ่เน้นให้เด้อเพราะว่า บ่าวลาวก็บอกว่ามีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะบ่ได้เน้นให้นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับหรือว่า จะไปลุ้นไปเสี่ยงก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานะครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮา เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ <coughs> ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับบ่าวลาวนะครับจากสปปลาวนะครับที่ส่งตัวเลขมาให้ พี่น้องฟังไทยเฮา FC ทั่วโลกนะครับเนาะ <coughs> สำหรับลาวพัฒนานะครับ อันนี้ก็เป็นของรัฐบาลคือกันนะพี่น้อง FC ของรัฐบาลลาวนะครับ เพราะว่าพี่น้อง FC ฟังลาวก็ติดตามมาหลายเนาะครับเนาะ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาที่คอยกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง FC ที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามเอาไว้เด้อครับเด้อกดติดตามเอาไว้นะครับ กดติดตามเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆด่วนๆนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพี่น้องเฮาอาจจะเห็นช้า ช้ากว่าหมู่เนาะครับเนาะ <coughs> ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้นะครับ <coughs> ครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับตัวเลขทั้งเบิดมีอยู่ห้าคู่นะครับ มีเป่าพร้อมเด้อพี่น้อง FC สอง สอง กับ สาม สาม ครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา ครับขอให้พี่น้องเฮา โชคมันไปนำกันนะครับพี่น้อง FC กับลาวพัฒนาของบ่าวลาวนะครับ ครับเซียนนาดีก็ อยากให้พี่น้องเฮานะครับเนาะ <coughs> โชคมันไปคือกันนะครับเพราะว่า เพิ่นมาด่วนกว่าหมู่เนาะครับเนาะยังอีกเวลาอีกหลายมื้อเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกนะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีก็มาลงช่วง ประมาณ บ่ายสามนะครับเดี๋ยวนี้เนาะครับเนาะหวยรัฐบาลไทยก็สิออกแล้วนะครับ ครับก็จะลงให้พี่น้องเฮาแบบด่วนนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ ส่งมาให้ก่อนหมู่นะครับขนาดเซียนนาดียังบ่ได้คำนวณอยู่พี่น้อง FC ลาวพัฒนา ของท่านอาจารย์นะครับหรือว่าบ่าวลาวนะครับเนาะจากสปปลาว มาอันดับหนึ่งนะครับมาก่อนหมู่นะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีกะ บ่มีหยังนะครับมีแต่ตัวเลขแนวทาง ให้พี่น้องเฮาแค่นั้นครับสงกรานต์นี้ก็พี่น้องเฮาคือสิ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจเนาะหาเดินทางออกหาเที่ยวทำบุญนะครับ พี่น้อง FC เฮา เดินทางลงกรุงเทพเนาะครับเนาะให้ปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อเดินทางขับรถทางรถทางเรือนะครับ ให้เดินทางถึงที่ทำงานโดยสวัสดิภาพนะครับพี่น้อง FC เซียนนาดีกะ บ่มีหยังครับมีแต่ <coughs> ความปรารถนาดีนำพี่นำน้องเฮานะครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็สุขภาพ เอาย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ให้โชคให้มันนะครับบ่ว่าสิเป็นหวยรัฐบาลไทย รัฐบาลลาวครับพี่น้อง FC สวัสดีครับ